สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านมื้อนี้ลุงพานทอง กับทีมงานกีเบอร์พาตะล่อนครับ พามาเฮ็ดบุญถวายสังฆทาน ที่วัดพระธาตุขามแก่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองคนขอนแก่นครับ มาถวายสังฆทานเพื่อเป็นสิริมงคล ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะครับ ปีใหม่ไทยปีนี้ก็ขอให้เพื่อนๆชีวิตมีแต่ความสุขเด้อครับเด้อคิดหวังสิ่งใดก็ให้สม ดังความปรารถนาสุดๆแนวครับปีใหม่ปีนี้ ก็ เดินทางกลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัยครับ ทั้งปลอดภัยเรื่องอุบัติเหตุและโควิดนะครับเด้อ มาชมบรรยากาศ ลุงพานทองกับทีมงาน อยู่วัดพระธาตุขามแก่นได้เลยครับ
ยังไงคะคุณลุงได้ทำบุญ
ครับก็ดีขึ้นครับ
จิตใจ จะได้
จิตใจบริสุทธิ์
ค่ะเดี๋ยวไปกราบพระธาตุกันค่ะ ดอลลาร์ก็มาทำบุญกับเราด้วย
ทำบุญกับปีใหม่ไทย
ปีใหม่ไทย ดอลลาร์เป็นหมามีบุญ
ทำไมต้องตัดหางแล้วก็ปล่อยวัดเลย
<laughs> อันนี้ สู่ขั้นตอนนำถวายวัดต่อไป <laughs> พระท่านจะรับไหมล่ะดอนว้าย บุญหล่น บุญหล่นเลยแม่ อันนี้คือบุญหล่น สาระต้นนี้นะคะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงปลูกต้นสาระลังกา เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2546 ค่ะเพื่อนๆ